พี่เมอร์อยู่นี่ก่อนนะสามเดือน หาข้าวกินเองนะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะฝนนะคะช่อง Smile Dog Home ช่องเรานะคะก็จะเป็นช่องที่รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับน้องหมานะคะ ก็จะมาอัปเดตคลิปกันบ่อยๆเลยนะคะ สามารถกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราก็จะพาเจ้าโกลเด้นไปทะเลกันครั้งแรกนะคะ วันเกิดใครนะ
Happy birthday to you Happy birthday to you ช่วยร้องหน่อย Happy birthday Happy birthday
ฝนไม่เคยพาหมาลูกค้าออกไปข้างนอกเลยนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่ สองสาม วันก่อนเนี่ยก็เป็นวันเกิดของเขานะคะ ครบรอบ เจ็ด ปี แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลูกค้าก็ติดธุระที่สำคัญ ซึ่งไม่สามารถมารับน้องหมาได้นะคะ เราก็เลยแบบอยากจะชดเชยเวลานะคะ ที่หายไปของเจ้าของเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพาพี่เมอร์ออกมาก่อนเนาะนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาพี่เมอร์ไปเที่ยวทะเลกันตัวอื่นไม่ต้องเสียใจนะลูกๆคลิปหน้านะคะ อาจจะพาตัวอื่นไปนะ เพราะว่านี่ต้องไปทีละตัวเพราะว่าฝน ฝนไม่สามารถพาไปทั้งหมดได้นะ โอ้ยเพลงเนาะ ไปแล้วนะ พี่เมอร์ก่อนดีๆนะ ทุกคนนี่ก็คือเป็นครั้งแรกของฝนนะคะ ไม่เคยพาหมาลูกค้าไปเลย แล้วก็เออต้องบอกก่อนนะว่า อันนี้เนี่ย ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแล้วนะคะ ว่าจะพาหมาเขาเนี่ยไปทะเลเนาะเพราะว่าด้วยความที่วันเกิดของพี่เมอร์ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราขับรถกันก่อน เราจะจอดตรงนี้แต่ว่าทุกคนมันมีเจ้าถิ่นเราต้องไปกันที่อื่นนะ โอ้มีเจ้าถิ่นอีกแล้ว ทุกคนนี่เราเจอเจ้าถิ่น แต่ว่าเรารอด ถึงทะเลแล้วพี่เมอร์ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์พี่เมอร์ก่อน รู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อยากลงทะเลแล้วใช่ไหม ไปเลยพี่เมอร์เร็ว พี่เมอร์ลงเร็ว นอนเลยเหรอ <laughs> นี่คืออากาศดีมากนะคะทุกคนแล้วก็น้ำทะเลก็นิ่งมาก นางมีความสุขมาก
พี่เมอร์พี่เมอร์เป็นไงบ้าง
ดูนาง happy ดีนะคะ ไปแล้วจระเข้ อ๋อนางว่ายน้ำเป็นคือมันเป็นธรรมชาติของหมาอยู่แล้วปะพี่เมอร์จะมาแต่ตรงนี้เนี่ย อ๋อนางอยากว่ายน้ำเหรอ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างอ๋อก็ดีครับตอนนี้ผมเย็นมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นทะเลระยองนะคะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า พี เอ็ม วาย นะคะ ก็เป็นหาดที่ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยมีคน หรือว่าอาจจะบวกกับที่ เรามากำลังตอนนี้กำลังแบบประมาณ แปดเก้าโมงเนาะ
แกล้งหมากันดีกว่า พี่เมอร์อยู่นี่ก่อนนะสามเดือนหาข้าวกินเองนะ ไปแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่มาซะแล้วเอ้ย
คือจริงๆแล้วนะคะน้องหมาทุกๆตัวนะคะจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงเนี่ยด้วยอากาศที่แบบธรรมชาติแบบนี้ถ้าเป็นหมาเด็กๆเนี่ยไม่ถึงขวบนะคะฝนแนะนำให้พาลุยเลยนะคะทุกคนพาไปเดินทะเลพาไปเดินดินสนามหญ้าแบบนี้ให้เยอะๆเลยนะเพราะว่าช่วงกำลังพัฒนาเนี่ยขาของเขาจะได้แข็งแรงตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เราเล่นกันนานแล้วนะพี่เวอร์ พี่เมอร์กลับบ้านเร็ว ปะ ปะ นี่เห็นไหมไม่อยากกลับบ้าน กว่าจะยอมเดินขึ้นมาได้โอ้ย เดี๋ยวเราให้พี่เมอร์พักกินน้ำกันก่อน ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะคะใครที่รักที่ชอบน้องหมานะคะก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะคะใครที่อยากติดตามร้านของฝนเองนะคะก็คือเป็นร้านรับฝากน้องหมานะคะสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ เพจ Facebook นะคะรับฝากสุนัขระยองที่ Smile Dog นะคะ เอ้ยตอนนี้เราก็ถึงร้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆดีใจใหญ่เลยพี่เมื่อกลับมาแล้วเมื่อดีใจไหมกลับบ้านแล้วอะ